ครับ สวัสดีครับ พบกับผมคนหลังสวนครับ วันนี้เป็นวันที่ แปด มกราคม สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้จะพาพี่ๆเพื่อนนะครับ มาอัปเดต ทุเรียนนะครับที่ ถูกน้ำท่วมหนักนะครับ ผ่านมา ยี่สิบ วันแล้วนะครับ ต้นทุเรียนที่ผม ตัดแต่งกิ่งไว้นะครับ ซึ่ง เป็นต้นที่มีอาการ หนักที่สุดนะครับ เพราะกิ่งเขาแห้งแล้วก็ใบเขาร่วงหมดทั้งต้นเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่ๆเพื่อนนะครับ มาดูนะครับว่า ต้นที่ คิดว่า เขาจะต้องไปไม่รอดนะครับ ผ่านมา ยี่สิบ วันนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะพาพี่ๆเพื่อนมาดูนะครับ ทุเรียนที่ ผมได้ตัด กิ่ง ในส่วนปลายออกไปนะครับ เพราะว่าเขามีอาการแห้งนะครับ แล้วผมก็คิดว่า ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ อาจจะ อาจจะไปไม่รอดนะครับ แต่ในช่วง ที่ผมมาตัดกิ่งนะครับ ก็ได้ สะกิดดูของ สะกิดในส่วนของลำต้นแล้วก็กิ่งเขาดูนะครับ พบว่ากิ่งเขายังมีความเขียวสดอยู่นะครับ ก็เลย ลองตัด กิ่งด้านปลายออกนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณ ยี่สิบ วันแล้วนะครับ มีตา ยอดแตกออกมาแล้วนะครับผม ก็ทำให้รู้สึกว่า มีความหวังนะครับว่าต้นนี้น่าจะยังไม่ตายนะครับ แต่อาจต้องใช้เวลานะครับในการ สร้างโครงสร้างของ กิ่งออกมาใหม่นะครับ เพื่อมาทดแทน กิ่งเดิมนะครับที่ แห้งเน่าเสียหายไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ พาพี่เพื่อนๆนะครับมาสังเกตนะครับว่าการปลูกทุเรียนแบบยกโคกนะครับ ก็ยังเป็นข้อดี เพราะว่าน้ำที่ท่วมในแปลงนะครับ สูงประมาณเกินหัวเข่านะครับ กิ่งด้านล่างก็มีความเสียหายไปผมก็ได้ตัดทิ้งไปแล้วนะครับ แต่ว่าโคนต้นเขายังไม่เกิดอาการเน่านะครับ รากยังแข็งนะครับ ซึ่งถ้าให้ผมพิจารณานะครับ ก็คิดว่าอาจจะเป็นโคนกิ่งนะครับ โคนต้นนะครับ ที่เขาใช้ทุเรียนป่านะครับ ในการมาทำในการมาเสียบยอดนะครับ ทำให้มีความต้านทานแล้วก็ทนต่อน้ำท่วมขังได้ดีนะครับ ก็แนะนำพี่ๆเพื่อนนะครับ ให้เอาไปลองทำดูนะครับ การปลูกทุเรียนแบบยกโคกนะครับ มีข้อดีหลายอย่างนะครับโอกาสที่ทุเรียนจะโตก็มีมากกว่านะครับ ที่เราจะปลูกลงดินนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูต้นอื่นๆเลยนะครับผมต้นอื่นๆก็ถือว่าอยู่ได้สบายเลยนะครับ ปีนี้ก็อาจจะ ทุเรียนก็อาจจะชะงักการเติบโตไปนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับที่เขายัง ยังไม่ตายนะครับผม ก็รอให้ ผ่านหน้าฝนไปนะครับ ก็ค่อย ฟื้นฟูนะครับบำรุงปุ๋ย อาจจะมีพ่น ฮอร์โมนทางใบบ้างนะครับ เพื่อ เติมอาหารให้กับ ลำต้นนะครับในการฟื้นตัว เมื่อคืนก็ฝนตกลงมาหนักอีกแล้วนะครับ กล้วยก็ยัง ไม่เป็นอะไรนะครับ มาดูต้นใหญ่นะครับ ต้นนี้ก็ใบร่วงมากเลยนะครับ แต่คิดว่า ไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับ ด้วยการเสริมโคก ข้อดีของการเสริมโคกนะครับ ที่ได้ บอกพี่เพื่อนๆไปนะครับว่า ดินที่นำมาเสริมนะครับ ถ้ามีความโปร่งร่วนซุยนะครับ รากเขายังได้รับออกซิเจนนะครับในช่วง น้ำท่วมก็ ถือว่า หนักอยู่นะครับ แต่ว่า มันก็ คุ้มนะครับที่เราจะต้องเหนื่อยแล้วก็ ลงทุน สามปีสามเดือนนะครับ ก็ ไปต่อได้นะครับ น่าจะได้ มีลูก ทุเรียนไว้กินบ้างนะครับผม ที่สวนก็อาจจะดูโทรมๆไปนะครับ เพราะว่าหลังน้ำท่วมนะครับ ขยะ ใบไม้นะครับ กิ่งไม้ลอยน้ำมานะครับ ก็ต้องเก็บกวาด ก็ อยากจะแนะนำเพื่อนๆอีกนะครับ ว่าการปลูกทุเรียน ในสภาพดินที่ ไม่ดีนะครับ ให้ ลองนำวิธียกโคกนะครับ ไป ใช้นะครับ มี ผลงานการันตีนะครับจากผม ว่า ทนได้ ทุกสภาพอากาศนะครับ น้ำท่วมก็ยังรอดนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่ ติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้ผมคนหลังสวนนะครับ ขอบคุณครับ